ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนความในใจของเกษตรกรที่วิ่งลงแย่งเมล็ดข้าวในวันพืชมงคลณท้องสนามหลวงนะ <laughs> จะบอกให้
รัฐไทยไม่เคยทิ้งทอดเกษตรกร
ที่ทำนาไรมันไกลกันกับอยู่พิน คงไม่ได้กิน
ลืมใดไหนอื่นลืมได้แต่ต้องไม่ลืม
เกษตรกร
เมื่องานวันพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญหรือวันพืชมงคลของปีนี้ที่ผ่านมาณท้องสนามหลวงมีโอกาสได้สอบถามพูดคุยกับเกษตรกรที่มาวิ่งแย่งเมล็ดพันธุ์ข้าวหลายคน
ยินดีปลาบปลื้มค่ะที่ได้มีพิธีอย่างนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวไร่ชาวนา
รากเหง้าเราคือชาวนาไม่มีประเทศไหนในโลกแล้วที่ในหลวงจะมาทรงดูเราทำนาอัตลักษณ์ของเราเลยดีกว่าเราภูมิใจที่เราเป็นประเทศเกษตรกรรมเป็นครัวของโลก
มาตั้งแต่พ่อหลวงร.9แล้วร.10เพิ่งจะมาวันนี้ค่ะ
ขวัญและกำลังใจยังเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดของชีวิตเกษตรกร
เก็บข้าวไปเยอะไหม
เก็บได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ
ผมคนมหาสารคาม
จะเก็บไปที่สารคาม
ครับผมรู้สึกปลื้มครับดีใจ
เก็บข้าวได้เยอะไหมคะ
นี่ครับ
โอ้ได้เยอะอยู่นะคะ
ครับผม
มากี่ครั้งแล้วคะ
มาทุกครั้งที่มีพระราชพิธีค่ะ
มากี่ครั้งแล้วคะ
มาทุกปีเลยค่ะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกเป็นเหมือนเก่าๆเหมือนอยู่บ้านนอกเราเลยค่ะ วันนี้เพิ่งมายังไม่ได้สักเม็ดเลย
ขณะที่คุณอเนกสีเขียวสดประธานกลุ่มผู้เลี้ยงนกกระทาใหญ่สุดในเอเชียก็ได้มารับโล่พระราชทานเกษตรกรดีเด่นของชาติและปราชญ์เกษตรอีกด้วย
รู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นเกียรติยศอาชีพเกษตรกรวงตระกูลชาวจังหวัดอ่างทองเป็นรางวัลปราชญ์เกษตรของแผ่นดินผู้ทรงภูมิปัญญาและมีคุณูปการต่อภาคการเกษตรไทยคนที่ 5 ของประเทศจะกลับไปทำงานให้เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองและสังคม ต่อไปครั้งที่ 1 เป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาการเลี้ยงสัตว์และเป็นปราชญ์เกษตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เกษตรกรคือ
ผู้มีพระคุณ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าภาคเกษตรแม้จะเป็นภาคที่สำคัญสูงสุดแต่ยังมีปัญหาฝังลึกอีกมากมายซึ่งเราจะต้องช่วยกันผลักดันกันให้มากขึ้นขอรับ
เร็วเลยช่วยเกษตรกร
เกษตรกรคือผู้ที่มีพระคุณ ชีวิตเขายังว้าวุ่นไม่มีทุนจะทำอะไร ขาดที่ทำกิน หนี้สินก็มีมากมายความรู้ก็หาไม่ได้การจัดการไสก็ไม่เห็นมี ข่าวดีๆกับพี่คำรณหากภาคเกษตรถูกผลักดันให้โด่งขึ้นมาทัดเทียมภาคอื่นได้นั่นละปากท้องของพี่น้องคนไทยจึงจะอิ่มเต็มนะ <laughs> จะบอกให้เกษตรกรคือผู้ที่มีพระคุณ ชีวิตเขายังว้าวุ่นไม่มีทุน